โอเคไป
อ๋อไอ้เหี้ย ไอ้ตอนที่เราเล่นครั้งก่อนนะ มึงได้ยิงคนได้ปะ
กูก็ยิงคนได้ด้วย
หรอวะกูเหมือนว่ากูเหมือนกูลาดมึงหมดแบบมึงยิงได้เว้ยแต่แบบกูเป็นคนแบบลาดมึงไง
แล้วเหรอวะก็คือมึงยิงแต่มันล้มอ่ะนะ
เหมือน กูมึงทั้งบอททั้งคนเนี่ยเหมือนว่ากูยิงแบบเหมือนมึงยิงล้มใช่ไหมอย่างคนนะกูก็ยิงซ้ำจนตายอะไรแบบเนี้ย
เออ
หรือไม่ก็แบบ ไอ้บอทก็เหมือนกันมึงก็ยิงใส่บอทเนี่ยแต่แบบกูยิงมันตายแบบ เหมือนรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้สึกว่า
กูจำได้ว่ากูก็ยิงคนตายอยู่นะเว้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูให้มึงยิงดูยิงแบบให้ตายดู
เออเออ
กูจะไม่รัดอะ สักตัวหนึ่ง ให้มึงแบบมั่นใจว่ามึงยิงได้สักตัวหนึ่งอะเออเดี๋ยวกูให้รัด
โอเคโอเค มีตุ้งติงด้วย
อะไรวะ
มัน มีหมอ
อ้าวทำไมมีสองคนวะ ปกติ
ไม่รู้ว่ะ
มันจะมีสุ่มเพื่อนให้ได้วย
เพื่อนเรามันกดออกไว้เนี่ย
ไรทีมสองคนเนี่ย เราไปลงตรงนี้
เกิดไหนดีวะ
งั้นเดี๋ยว ไม่มันจุดเกิดมันเกิดได้อยู่แล้วใช่ไหม มันเลือกไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
เราทำ quest ดีไหม นี่เอามาทำ quest ตรงนี้
ตรงไหนวะ
เนี่ยเดี๋ยวกู mark ให้เนี่ย mark ที่จุดสีเขียว
อันนี้จุดหมากูไม่ใช่เหรอ
อ๋อจุด mark หมดนะ <laughs> เออนั่นแหละมันตรงนั้นแหละ มันมึงเห็นสีไอสีฟ้าไหมเราไปเอา quest ตรงนั้น มันได้มีเงินหนีอ่ะ
เออ
ครั้งก่อนแล้วไม่ทำ quest ที่ไม่มีเงินเลยสัส
เงินเราหมดที่เหี้ย ไม่มีเงินออกไปข้างนอกเลย มาละเราด้วย อะไรเนี่ยสอนอะไรกูเยอะแยะวะ
โอ้มึงมายิงโอ้มึงยิง ด้านหน้ามีคน
ไหนวะไหนวะ
มึงเข้าไปเลยมีบอทไม่ใช่คน โอเคมึงฆ่าแล้ว
นี่แอนตายเหรอ
นะอีกคนหนึ่ง นี่นี่ quest โอมตรงนี้ โอ้ยเหี้ย
อุ้ย คนปะวะแม่งหันหัวมาด้วย
เหมือน ระวังไว้โอม
ตายตายตาย ตายแล้ว
เฮ้ยระวังระวังเพื่อนมันเพื่อนมัน โอมเออเออยิงมันเออเนี่ยถือว่ามึงยิงได้นะ
เพื่อนมึงเหรอไอ้สัตว์
มีหนึ่งคนโอม เดี๋ยวกูอ้อมไปยิงมันนะเว้ย
เออ
เออมึงไปฝั่งนั้นเดี๋ยวกูไปฝั่งนี้
กูออกมาละ เฮ้ย
เชี่ยโอ้หนึ่ง แตกพี่ตกหนึ่งอีกหนึ่งคนโอม
โอเคกูมาละ
แตกแตกแตกสองแตกสอง
มึงเจ็บปะ
เออเจ็บ แต่ยังไม่ให้เจ็บตอนที่ เธอบอกว่า
กูหิวกูหิวได้กูหิวได้
เอ้ยเรียกกระเป๋าอะ เฮ้ยโอมใคร
อะไรวะ
บอท
เหี้ยบอลยิงกูสัตว์
ใช้บอทในสุด ไม่น่าจะควรเนี่ยแต่แบบเป็นคนที่แบบเล่นใหม่อ่ะ มาไปทำ quest กันทำ quest กัน
โอเค
นี่หนึ่งกูขอรักษาก่อน
อะไรวะ กูหิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันรักษาพวกอันนั้นนะเลือดไหลอะไรพวกเนี้ย
อุ้ย
เลือดไหลอะไรพวกเนี้ยอะไรวะเนี่ย เออเลือดไหล
เมื่อกี้บอทยิงกูเนี่ย
โอเคเรียบร้อยแล้ว ไปทำ quest ทำ quest
รูดเลยได้บ้างวะเนี่ย กระสุนกระสุนมา เอาของกลับบ้านไปด้วยไอ้เหี้ย หนังสือโป๊กระสุน ปืน
เอาไอ้เหี้ยมึงขโมยปืนกูไปซะ
นี่ปืนมึงเหรอคา
เออกูจะเอาเหี้ยใบสั่นนะแบบ
คาหรือว่าใบสั่นวะเอาใบสั่นไป
ไม่เป็นไรกูเอาปืนเอาคนอื่นนะกูแค่เป็นปืนสำรองเนี่ย
โอเค ใบสั่นมันดียังไงวะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยผม
ไม่กูยิงเฉยๆใบสั่น
ไหนวะจุด quest จุด quest โอ
โอเค นี่ไงนี่ไง
เนี่ย accept กด F ยอมรับ quest
เดี๋ยว
ตรงไหนวะโอเคให้ไปกำจัดศัตรูให้หมดเลย ภายในเวลาให้กำหนดในแบบนะไอ้ตัววงกลมสีน้ำเงิน
ไหนวะ อ๋อ ไปเนี่ย
อ่ะเคลียร์ไป ไอ้ที่กูเดินผ่านหน้าปืนให้ยิง
เว้ย โอเคล้ม อุ้ย ไม่มีอะไรเลยเหี้ยของไอ้สัส
เอ้าชนะเหรอโอ้ quest แม่ง
ง่ายจังวะ <laughs> quest อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ quest แม่งโคตร มีกระสุน9 9 9 มมป่ะ
ไม่มีวะ
ไป หาดิมี quest มีอะไรน่าไปมั่ง
ไม่เวทคนบ้าง ไม่มี เรื่องมันลดหน่อยนี่หว่า
เออฮิวฮิวฮิว
เติมเลือดให้เต็มเข้าไว้วะ
มามีอะไร อีกไหม
หมดละหมดละ
แบบมี quest อะไรแถวนี้ไหมวะ อันนี้ตรง safe อ๋อนี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ใกล้ๆไอ้ตรงกล้อง
เราต้องไปเอา เออไปกองสีทองปะ
จำได้ว่ามีบอสด้านบนสุดเลย
เออ นี่ไงขึ้นทางนี้
โอ้ยได้ปืนเหรอ
มีบอสอยู่ทางเนี้ย
เชี่ยรหัส
โอเค
มึงได้เหรอ
มีแล้ววะเนี่ย
กูยังไม่ได้เลย
คืออะไรวะ
เอาเฮียมึงหยิบไปแล้ว อ๋อของ
พีโกคืออะไรอ่ะ
เอาไปขายได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไปขายในนั้นนะ เนี่ยอมมีตู้เซฟอม
นี่มันให้กูทำอะไรวะ Push high level item in the safe box
ไหนวะ
อ๋อคือ safe box คือกูเอากลับไปได้ ถึงกูจะตายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือแบบไอของที่อยู่ในนั้นจะ อมอ๋อมัน recon นี่หว่า
นี่คืออะไรวะ
ดูดิเหมือนต้องใช้ recon ในการใช้
เออ กูไม่ใช่ recon อะ
ปืนโอม
ปืน
มีอะไรไหม
ไม่มีแล้ววะ
ไอตรงนี้ไอตรงนี้ก่อนที่จะไปหนี อ๋อไอโอมไอตรงนี้อ่ะ ไอตรงนี้ไอโอมหนีไม่ต้องจ่ายเงินโอเคเราไปตรงนี้ แล้วก็หนี มา
ตรงไหนวะ
มันมีจุดที่หนีแบบจ่ายเงินแล้วก็จุดที่หนีแล้วของจะหายไป50%แล้วก็จุดที่โอ้มีคน
โอเค
ด้านล่างด้านล่าง
นั่นไป
คนไม่ใช่บอทยังเหลืออีกสองคนเหลืออีกสองคน
ฝั่งนี้ไม่มีวะ
ดูดิมีเพื่อนไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีวะมาคนเดียวเหรอ
อ๋อ
เป็นไปได้ด้วยวะ
ก็แบบเพื่อนมันตายไง หรือไม่มันก็แบบ เป็นสายนะเขาไง สาย
มันทิ้งเพื่อนมันมาวะ
เออสายส่วนเออคุ้มกันกูหน่อยเดี๋ยวกูขอเนี่ย มี AK
เนี่ยกูดูอีก
เอานี่มา โอ้มีของขายด้วย15,000มึงจะมาเอาก็มาเอากูไม่เอา14,000 15,000
15,000วิมีก่อด้วยวะ
อ่ะกูเอานี่มา โอเค บอกเอา dog tag มาหน่อยโอ้
อุ้ยไอ้สัส
ศัตรู
โอเค
เพื่อนมันนี่วะ มันใช่คนเหรอวะ
<laughs>
เฮ้ยโอมเข้าใกล้ๆกด F มันจะเป็นสังหารเว้ย
เออ
อ้าวทำไมกูสังหารไม่ได้วะ
แครี่นี่คืออะไรวะไอ้เหี้ยกูเอาศพไปได้ด้วย
เออ เฮ้ยแล้วโอม
อุ้ยไอ้สัตว์บน
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ยข้างบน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 
บนไหนมึง mark ได้ไหม
วางไงวะไอ้สัตว์ ข้างบนเนี่ยบนเนี่ย
อ๋อบนนั้นเหรอโอเค
เออโอ้ยลงมาแล้ว วางไงวะ
กด H ค้างว่ะ
เดี๋ยวเกือบตายสัตว์
เนี่ยเล่นเยอะเกินเนี่ย
<laughs>
กูว่า ไม่ใช่คน
เออมันแต่มันก็ดูยิงกูอยู่นะเว้ย
มันก็ดูโหดกว่าไอ้พวกนั้นแต่มันก็แบบ มัน นี่คนหรือว่าไม่ใช่คนวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวกูรักษาแผล
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันก็เหมือนคนด้วยแต่แบบมันก็จอกเกินไปดีอะใช่ไหม
ใช้เป็นเลยแบบเลือดไหลไม่หยุดเลย
มา
หูหนวกกูด้วยเหรอมันมีเอฟเฟกต์หูหนวกด้วยเหรอ
ฮะเอฟเฟกต์เลยนะ
หูหนวกอ่ะ
เออมันจะมีนะ แบบยิงปืนเนี่ยอันนี้มันพยายามให้สมจริงขึ้น
นี่กูหูหนวกเหรอ เนี่ยเกาะกูพังด้วย
มา
เกาะกูพังวะกูอยากได้เกาะใหม่
นี่หาคนจากศพดิ
มีเกาะปะ ไม่มีเกาะว่ะที่นี่ตัวเปล่าเลย เกาะอย่างนี้ก็ไม่ดี ไม่มีอะไรเลย
โอเค
ป่ะอีก17 นาทีว่ะ
ไปเลย300 เมตร ชิวๆเอาข้างไหนวะ
เฮียแต่ดีแบบไม่เสียตังค์มันก็ไกลอยู่นะเว้ย
ไม่ใช่ไกลอ่ะมึงไปตรงไหน300ประมาณ400 เมตรอ่ะ ในแมปมันดูเหมือนไกลใช่แต่ความจริงไม่ใช่ไกลอะ
เออ
มีเวลาเหลือเฟือเฮ้ยลงใต้ดินลงไป มันจะมีทางขึ้นวะ ลืมไปที่มันมี stamina ครับ เออมีทางขึ้นอยู่
ติดหูหนวกเนี่ยกูต้องทำอะไรไม่ได้หูหนวก แล้ววะ
บอทเนี่ย ต้องนั่งไปใช่ไหม ด้านล่างมีคนไหม โอ้มีของ
มีอะไรบ้าง
30,000เลยฮะเอามา30,000
อะไรไม่รู้เนี่ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ปืนเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีทางออกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกล่องโคตรใหญ่เลยปืนมาเนี่ย กลับไปด้วย ออกไงวะ
มันไม่มีทางออกต้องกลับทางเดิมเนี่ย
สัตว์
อ้าวกูเผลอกด
อะไรวะ
อันติไอ้สัส อ๋อทางนี้ทางนี้ โอ้ด้านหน้า
ถามจริงมันไม่มีเกาะอะไรวะ เฮ้ยบอสพี่สัตว์ โอเค
เนี่ยเกาะใหม่มึง
ไม่มีเกาะมันก็พังแล้วอ่ะ สัตว์มีแต่ ไม่มีอะไรเลยเฮีย
เชี่ยกูจะขึ้นไปยังไงวะ
เกาะนี้ดี
มันมีทางขึ้นใช่ไหมวะ
มันกำลังหลงอยู่เลย นี่ไง
มึงถามใครอยู่อ๋อนี่ไง เห็นไหม มึงถามถูกคนแล้วมีทางขึ้น
ใช่เหรอวะ
เออ นี่ไงมาถึงจุดพอดีสัส
อุ้ย
เชี่ย เฮ้ยคนสัตว์ไม่ใช่บอท
ล้มคนหนึ่ง เดี๋ยว
อ้าว มีคน
ไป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 
มีเพื่อนอยู่เนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมันอยู่นี่ ล้ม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 
บอย มึงดูชื่อมันเหมือนชื่อคนไหม
ดูวะโอ้ย
มูนริปเปอร์ไม่ไม่ใช่ชื่อผู้เล่นเนี่ย
มูลิเวอร์ เนี่ยกระสุนก็ไม่มีอะสัตว์
มาเราไปอันนี้ เออกูไม่น่าใช่คนนะถ้าคนนี่มันน่าจะมาเอาไอ้นี่แหละเออสรุป
อืมเกาะแตกอีกแล้ววะ
เดี๋ยววะ
กระสุนก็ไม่มี
หนึ่งสอง เชี่ย สาม อะไรวะ หนึ่ง สอง
กระสุนกูหมดแล้ววะ
เฮียรหัสอะไรวะเนี่ย
แต่กูมีใบสั่นไอ้
ไอ้เฮีย IQ 200กู <laughs> มันต้องแก้ปะ สองไอ้เหี้ย ต้องเป็นหนึ่งเหรอ
ไหนวะ
หนึ่งเหรอไม่ใช่เหรอ
รหัสอะไรวะ
กดมั่วแม่งไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้อ่ะ
อ๋อขีดขีดขีด
สองศูนย์
อ๋อศูนย์อ๋อโอเคเข้าใจละไอ้เหี้ย
หนึ่ง เนี่ย
กูแม่งโคตรโง่ตั้งนาน
ได้ละได้ละได้ละ
ไอ้เหี้ย โอเค ได้แล้วไงต่อเออถ้ามันเป็นคนมันน่าจะมาทำด้านบนนี้ อะไรพัดลมไอ้เหี้ย พัดลม CPU ไอ้สัส
ฮิตซิงเลยนะเว้ยแพงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรกับเมาส์กูเอาเมาส์มาได้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้สัส มีอะไรบ้างเนี่ย USB card reader ไอ้เหี้ยเครื่องอ่านข้อมูล HD เหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยโอมเซิร์ฟอันนี้โอมมันดูนี่ยังตะปูไอ้เหี้ย
เอ้ยมี HDD ด้วยไอ้เหี้ย
เออไงพวกของคอมแล้วเว้ย
HDD ไอ้สัส
มา
มาทำไมวะไอ้เหี้ย
เราหนีดีกว่า เดี๋ยวไปดูว่ามันอันนั้นไหม นี่ไง DVD
โอเคไป
<coughs> ทางไหนวะหนึ่งมาก่อน นี่ นี่โอ
เราต้องหนีแล้ววะ
300เองเฮ้ยทางนี้ทางนี้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวกู มา
ไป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 
กำลังขุดออกไป300 เมตร มาเร็ว มาอ่ะ
ไปไป ไปไปไป ไอ้สัตว์ เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
มันไม่มีกระสุนกันเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็
มันเตรียมมาแค่นี้เหรอวะ
เออไงงบมีน้อยฮะ มันในงบไปทำอย่างอื่น
จนชิบหาย
มึงเห็นเหรอที่ไอ้เกมที่เราเล่นนะไอ้มันไปทำระเบิดนู่นระเบิดนี่ทำจรวดทำฐานนู่น แล้วก็ไปเอาเงินซื้อให้ลูกน้อง
เออ
แล้วก็เอาเงินไปจ้างไอ้พวกแบบพวกตัวละครหลักที่เรานั่นนะ มาเป็นทหารแทน
เนี่ยยิงพวกกิกกี้อยู่ไอ้เหี้ย
พวกกิกกี้มันก็เลยได้มีอันนั้นน้อยอ่ะ เฮีย stamina หมดว่ะวิ่งนานเกิน เดี๋ยวเราเข้าทางไหนวะดูดิ
นี่ไงข้างหน้านี่ไง
อ๋อไม่ไม่อ้อมอ้อมอ้อมเอออ้อมทางนี้มา
โอเค
stamina ไม่หมด
ยังไม่น่าหมดแล้ว
นี่ไงอมนะจุดออกเรา ซิง
โอเค
ฟุบเจอคนดักยิง
ไอ้มาคนจนต้องออกทางนี้
เพลงยีดไม่โดนยิงเลย
มีแต่บอทไอ้เหี้ย
ใช่ เกมนี่
Congratulations on extracting, operator. Now, let's evaluate your match earnings.
นะ ขวาดิ
The match total is the value of supplies you extract with. Anything you bring into the match does not count towards this total. There are three factors to this total. Looting enemies,
มันว่ากูฆ่าได้12คน
เนี่ยมันบอกกูฆ่าแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเลเวลอะ เลเวล15เลเวล6เลเวล10เลเวล6เลเวล1เลเวล4ไอ้ถ้าบอทมันจะมีเลเวลอะ ดิสเดี๋ยว
อะไรวะบอทมีเลเวลด้วยเหรอ
เนี่ยมันบอกว่าคนที่กูฆ่าเนี่ยไอคนนี้คนแรกเลเวล15คนสองเลเวล6แล้วก็ไอคนนี้เลเวลเนี่ยมันบอกได้เนี่ย ไหนคุณหาเลย เกมใช่ Delta Force Operator Operation Operation Twitter Real People
เนี่ยมันบอกกูฆ่าคนไปสองคนเองอะ อ๋อฆ่าศัตรู100คนด้วย headshot
ฮะเดี๋ยว quest มึงเหรอ อันนี้คือ quest มึงเหรอ
เออ ตัดฆ่า100คนด้วย headshot ใน Hazard Operator อีเวนโคตรยากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจริงเหรอ
เออ
ไหนวะไหนวะ คือไหนมึง cap ให้กูดูหน่อยดิ ถ่ายถ่ายเอ้ยถ่ายถ่ายถ่ายรูปในโทรศัพท์ก็ได้อยากรู้ว่าของมึงเหมือนกูไหมเดี๋ยวกูขายของกูให้มึงดูเหมือนกัน
เนี่ยมึงดูกูดิ
ไหน
อ้าวไปถ่ายให้แฟนกูเฉย
ไหนวะ เนี่ยอันนี้ของกูนะกูถ่ายให้ดู
เนี่ยมึงดูกูดิ
อ๋อไอ้เหี้ยโอม ไอ้คนนั้นไม่ใช่แฮกเขา อ๋ออันนี้มันเป็นหมอไอ้เหี้ยโอม
ถ้าทำไมหมอมันยากจังวะไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ใช่ไอ้นินจาที่มึงอยากได้ไอ้เหี้ยโอม
ไม่ตอนแรกกูอยากได้หมอเว้ยกูเปลี่ยนตัวได้ไอ้สัตว์
อ๋ออันนี้คือมึงจะเอาหมอใช่ไหม
ไปเอา เออกูเอาน้องนินจาดีกว่าวะ
ไอ้หมอนี่คือค่า ไหนหมอยากไหนวะ เออมันยากตรง headshot เนี่ย
เออมันยากตรง headshot มึงดูดิมึงได้สองคนนี่มึงบ้าปะเนี่ย
ตัวหนึ่งเมื่อกี้เท่าไหร่วะ18ใช่ไหม เมื่อกี้18 เว้ยตอนก่อนที่กูเข้าเล่น18แล้วกูฆ่าไปรวมบอทคือกูฆ่าไป12คนตอนนี้ได้30เออนี่ไงมันรวมบอทด้วย
เออ
ไม่อมไอ headshot ไอ headshot ของมึงอ่ะก็รวมบอทด้วยเว้ย
เออมันรวมบอทด้วยเว้ยแต่กูไม่ได้ยิงหัวไง
เฮ้ยถ้ามึงเจอถ้ามึงจะเอาก็ต้องแบบเล็งหัวของบอท แต่ไอหมอนั้นกูได้มาแบบฟรีแบบอยู่ดีก็ได้กูก็รู้เหมือนกัน
เออ ไปเวเด็กยาได้เหี้ย
เค
ถึงเวลา
เจอกันเจอกัน
ตุกู
Don't imagine that.